แต่ก่อนเราจะไปซื้อของเล่นแต่เรามีตังค์ไหม
มีตังค์ไหม
มีสิ
ฮะ
มีไหมอะ
มีไหมล่ะมีตังค์ไหมล่ะ
ไม่มีก็อดซื้อดิ
มี
<chuckles> มีตังค์ไหม
มีไหมตังค์
ไม่มีเลย ไม่มีตังค์เลย
อันนี้เป็นโซนอาหารไงปะ
ป๊ามีตังค์ไหม
มีมีมีไปไปมีตังค์อยู่
ในรถก็มีนี่
ในรถก็มีเหรอ
ไม่ใช่นะมัน
สติกเกอร์
ก็ที่ตัวอะไรอ่ะก็เนี่ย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 
ถามได้นะคะ
อุ้ยระวังจระเข้กัดนะเกิน
มาเล่นเราไว้กัน
ไม่ชอบเหรอ เอาไปอยู่ตรงนู้นก็
โอ้ยมีมีดแลมโบ้ด้วย
โอ้แบบมาเว้ย
อุ้ยนี่มันสติกเกอร์ Siren Head เปล่าเนี่ย
เฮ้ย Skibidi Toilet
อ่ะเนี่ยใช่ไหม
นี่เนี่ย Skibidi Toilet น่ะ แล้วก็ Speakerman น่ะ
อุ้ยเอาเปล่า
เอาเปล่า
เอาเปล่า
ก็จะเอา
อ้าวเจอของที่ชอบแล้ว
ดูปฏิกิริยาน้องนิกเกิลหน่อยครับเจอแล้ว ไหนลอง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 ดูซิมีอะไรบ้างลูก
พวงกุญแจ
สติกเกอร์นี่ไงสติกเกอร์นี่แผ่น
นี่อะไร นี่หัวอะไร
ไหนอันนี้หัวอะไรลูก
Cameraman ป่ะ
Cameraman
ใช่ไหม
อืมตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวละสี่
ตัวละสี่สิบ
รู้ไง Speakerman
สติกเกอร์นี่สติกเกอร์มีตัวอะไรบ้างลูก
หนูจะเอาอันนั้นนะ
อ่าไหนเอาไปหยิบมา เดินไปหยิบมา
อันนี้อันนี้สติกเกอร์มีตัวอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง Skibidi อะไร
บิดี้ป๊า
อ่า
Toilet
ป๊าแต่อันนี้
ไหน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 เกิลชอบตัวไหน
แต่อันนี้แต่อันนี้มันไม่มียูดีล็อกเก็ตหรอ
นู่นไง
ล็อก
ข้างบน
มี
นั่น
ไม่
ตัวอะไรบ้างครับเนี่ย
น่ะเยอะแยะ
ไม่ใช่มันต้องมี Skibidi Rocket ดิ
ไหนอะ
ล็อกเก็ต Skibidi อ่ะ
ไหนอะ
ว่าเป็นเพจดีคือแมน
ฮะ
ส่วน Cameraman เป็น
มีตัวอะไรบ้าง
บอกป๊า
บอกเพื่อนๆที่ตัว
Cameraman
ก่อน
ไหนเป็นตัวอะไรบ้าง
ตัว Skibidi Toilet
อ่าแล้วก็ไงต่อ
Skibidi Toilet ยักษ์
อ่า
Skibidi Cameraman อันนี้
อ่า แล้วก็อะไรอีก
อันนี้คืออะไร
ก็เหมือนกันแหละ
แล้วนี่อะไรเนี่ยตัวนี้
Cameraman เท
Speak
สติกเกอร์แมน
สติกเกอร์แมน
ผู้หญิง Cameraman นะ
Camerawoman
Camerawoman
แล้วก็ Speakerman
เออ อันนี้ชุดนี้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้
สองร้อยยี่สิบ
ชุดนี้สองร้อยยี่สิบ
ก็ไม่เล่น
โอ้ยมีเยอะเลยครับเด็ก ไหนล่ะลองไปดูสิมีอะไรบ้าง
แต่มันก็มีหัวเครื่องบิน
มีอะไรบ้างอันนี้เป็นหัวรถเครื่องจักรเหรอ หัวรถไฟใช่ไหม
แล้วหัวเครื่องบินไม่มีอ่ะ
อ่าลองดูสิลองเลือกดูก่อน
อยากได้หัวเป็นหัวเครื่องบิน
มีหัวเครื่องบินหรือเปล่า
อุ้ยนี่มันยานอะไรอะ Star Wars
ยานอวกาศใช่ไหม
ยานอากาศไม่ใช่หรอ
ยานอวกาศ
ฮะ การแม่ทำไมใหญ่จัง
ปังแมน
อันนั้นคืออะไรเอ่ย
ฐานรถไอโรโบคาโพลี
อันนี้ต้องไปประกอบเลยสิลูกอันนี้ชุดเท่าไหร่อ่ะ
สายรถไฟบัวลำพูน
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ยังไม่ได้ถาม
โอ้นี่มันเหมือนเป็นชุดปล่อยจรวดหรือเปล่าเนี่ยเกิลใช่ไหม
สถานีตำรวจ
ใช่ไหม ชุดปล่อยจรวดหรือเปล่าเนี่ย
Elevator ที่ปล่อยรถไง รถของเล่นอ่ะ
อืมเหมือนของญี่ปุ่นใช่ไหม
น้ไม่ใช่นี่
ชุดเท่าไหร่ครับ
ที่ถุงเท่าไหร่คะ
อันนี้มันชุดละเท่าไหร่อ่ะ
ป๊าป๊าดูใจดิ
อันนี้มัน มันถุงละสี่สิบบาทพวกเนี้ย
แต่มันประกอบกันได้เนาะแต่ครบหรือ
ครบใช่ไหมพี่
อาจ
มันต้องมันต้องซื้อหลายถุงไปรวมมันไง
อ๋อ
หัวแตกเลย
อุ้ยนั่นไงของเล่นอ่ะ โอเครถเจอรถแล้ว
รถอะไรอะลูก
<laughs> รถอะไร
โอ้รถสไปซ์เหรอ
อุ้ยรถของเล่นอุ้ยมีของเล่นข้างในด้วย
โอ้รถมาริโอ
มาริโอมัน
ไหนแม่เปิดให้ดูดิ
รถมาริโอ
มีหรือเปล่าอ้าว
ไม่เป็นไร แต่มันก็เปิดได้
เอาไว้ใส่ของไหม
เออ
ขยับไม่ได้
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่
คันนี้เท่าไหร่อ่ะ
เปิดด้วยกัน
คันนี้เท่าไหร่อ่ะ น่าสนใจอยู่นะ ใช่ไหม วิ่งได้หรือเปล่า ลูกรอตั้งกับพื้นดูก่อนดิวิ่งได้ไหม
นี่มันทำอย่างนี้ลูกทำอย่างนี้ใช่ไหมเอาลงแล้วหนูก็กดนี้นี่
คันละเท่าไหร่ครับ บินได้ป่ะลูก
เอ้ยคันนี้เหรอพี่คันนี้สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
แม่เจออะไรเนี่ย
เอาป่ะ
ที่จริงที่จริงงานพวกนี้เป็นงานช่างโรง
เอา
สี่สิบบาท โอเค วิ่งได้หรือเปล่าลูกลองลองเอาลงวิ่งดูสิ ลองเอาลงวิ่งดูก่อน ลองวางดิ ลองวางดูสิวิ่งได้ไหม
ได้เนี่ย
ชอบไหม ชอบไหม
จะเอาอยู่
อ๋อ ชอบอยู่ใช่ไหม โอเคนะ เอาคันนี้หนึ่งคันใช่ไหม โอเค อ่า จอดไว้ก่อน
เอาไปรวมกันกับจะไว้ไหม
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเราลองดูคันอื่นอีกสิ เอาคันนี้หนึ่งคันแล้วอ่ะ
ใช่มันเหมือนในเกมเลยอ่ะเหมือน
เหมือนในเกมเลยใช่ไหม
เหมือนในเกมโรบอทเลยอ่ะ
นู่นไงของเล่นค่ะ
ข้างในมีอะไรไหม ในดูในรังสิ ในรังมีอะไรไหม
ก็ไม่รู้
เป็นตัวต่อเหรอ ก็ไม่ชอบเหรอ มาพ่อถือไว้ให้ก่อน อุ้ย นี่มันหัวรถลาก หัวหัวหัวรถลากใช่ไหม ลองดูสิ
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นจุกหัวหัวหัวบรรทุกคอนเทนเนอร์อะ
หัวบรรทุกคอนเทนเนอร์เหรอ มันยังวิ่งได้ไหม
ไม่ได้
วิ่งได้ไหม
แต่อันนี้มันทำแล้วอะจบที่อะ
อ๋ออาจกพังแล้วใช่ไหม
ทำแล้วแต่มันมีที่บัตรน้ำฝนได้อยู่
โอ้แล้วแล้วยังไงอะ เอาเอาหรือเปล่าล่ะ
ไม่เอา
ฮะ
จะเอาคันนี้
เอาไหม
ไม่เอาเหรอ แล้วนี่อะไรนี่หมา
อันนี้เท่าไหร่คะพี่
ปืน โอ้ โอ้ นี่มันปืนเกมนี่นา
ไม่ใช่อันนี้อันนี้มันอันนี้มันปืนซาวอ
เออ เห็นแล้วนี่
ขบวนของรถสิบล้อ
เนี่ยรถไฟเอาไหม นิกเกิลเนี่ยรถไฟ
ไม่เอาอันนี้อยากได้เป็น
โอเคอันนั้นรู้แล้วว่าเอาอะ
โอ้รถไฟอ่ะ ผมก็อยากได้เลย
อยากได้รถไฟใช่ไหม ไหนลองดูซิ วิ่งได้ไหม
ไม่ได้อะ
เอ้ยนี่มันรถทหาร โอ้
นี่มันไม่ใช่นี่มันรถตำรวจ
รถตำรวจเหรอ
พี่ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
นี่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  อันนี้ก็น่าสนใจ
เออเนี่ยอันนี้น่าเอาเอาไปอันนี้เอา รถพยาบาล
นี่ไง รถไฟโทมัส
รถพยาบาล
เนี่ย
มันไม่สนใจอะไร
อันนี้น่าจะครบชุดอยู่นะ อ๋อ นี่เป็นจิ๊กซอว์นี่นะ อ๋อ อันนี้เป็นจิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์โทมัส
เดี๋ยวนะเปิดไงแล้วอะ
เรียบร้อยแล้วนะครับเด็กๆ น้องนิกเกิลได้ของเล่นแล้วนะครับ ได้คันนี้มาหนึ่งคันนะครับ นี่เปิดประตูได้ นี่เปิดได้สองฝั่งเลยนะครับ คันนี้สี่สิบบาท รักมากเหลือเกินนะคันนี้ อันนั้นล็อก อันนั้นล็อกนะ เออ แล้วก็ได้รถพยาบาล คันนี้ยี่สิบบาทครับ แล้วก็รถทหาร อันนี้ขึ้นไปอยู่ข้างบนได้ใช่ไหม ทหารขึ้นข้างบนได้ อันคันนี้ก็ยี่สิบบาท เครื่องบินเอาเปล่า
เอาดิเดี๋ยวจะ
เครื่องบินสิบบาท
หนูจะเอารถอันนี้กับรถ
แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ไม่รู้ตัวอะไรแต่มันคุ้นๆน่ะไอเรื่องไอ้นั่นหรือเปล่า
โอ้ยอันนี้ตัวอะไรครับเพื่อนๆ ฟิงเกอร์
อันนั้นไอ้นี่น้องเซเลอร์มูนอ่ะชื่ออะไรนะ
นี่ไงเกิ้ลตัวอะไรเนี่ย เฉา
กลับบ้านไปเล่นไมโครเจาะ
หนูอยากกลับบ้านแล้ว ได้ของเล่นแล้วอยากกลับบ้านเลย
ได้ของเล่นแล้วก็กลับแล้ว
ได้ของเล่นแล้วกลับบ้านเลย
ก็มันจะมืดแล้วมันจะมืดแล้วพระอาทิตย์มัน
มันจะมืดที่ไหนล่ะ
ไม่ใช่พระอาทิตย์มันกำลังจะตกมืน
โอ
เนี่ยพระอาทิตย์มันตกดินแล้ว
้ พระอาทิตย์จะตกดินแล้วเหรอ
ได้ของเล่นแล้วพระอาทิตย์จะตกดินแล้วเนาะ
โอ้ย ได้ของเล่นแล้วจะกลับเลย
เดี๋ยวของเล่นคืนพระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน
<laughs> ขี้โกงมากเลย